สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View ค่ะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งนะคะและแน่นอนนะคะคลิป Pick a card ของเราในวันนี้จะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องความรักครั้งใหม่ของเราเนี่ยนะคะ ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยมันมีแนวโน้มที่มันจะสมหวังได้หรือยังนะคะ ซึ่งกองไพ่ในวันนี้นะคะ ประกอบด้วยกองที่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีเพื่อนๆที่น่ารักของเราทำ time stamp อยู่ข้างล่าง ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เริ่มกันเลยเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เรามาดูกันซิว่าความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยนะคะ มีแนวโน้มที่จะสมหวังแล้วหรือยังคะ โอ้ดูเหมือนจะเป็นความรักครั้งใหม่จริงๆนะคะเนี่ย ขอดูหน่อยมีแนวโน้มที่จะสมหวังแล้วหรือยัง ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ ที่เป็นความรักครั้งใหม่เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็น long distance relationship ค่ะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ ทีนี้คุณกับคนคนนี้น่าจะสื่อสารกันผ่านช่องทางออนไลน์ที่ค่อนข้างบ่อยนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้มาเจอกันหรอก แต่ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้นัดหมายในเรื่องของการมาเจอกันไหมก็น่าจะมีเกณฑ์บ้างแหละที่คุณทั้งสองคนจะได้เจอกัน ทีนี้ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ มันแล้วแต่คุณว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ไหม โอกาสของมันในการประสบความสำเร็จก็มีค่อนข้างสูงค่ะ ประมาณ 60% เลย แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณ เพราะคนที่เลือกไพ่กองนี้บางคนยังหลอนกับรักเก่าอยู่เลยนะคะ หรือยังนึกถึงคนเก่าๆในอดีตอยู่เลย มันก็เลยทำให้เหมือนคุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาในที่นี้สักเท่าไหร่ ขอดูหน่อยซิความรักครั้งใหม่ในที่นี้นะคะ คุณจะได้เจอเขาจากอะไรคะ นกว่าคนคนนี้หนึ่ง ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ น่าจะได้รู้จักกันจากในเรื่องของ โซเชียลมีเดียหรือว่าช่องทางออนไลน์ที่ทำให้คุณกับเขาได้รู้จักกัน แต่เขาน่าจะไม่ถึงขนาดเป็นแบบคนที่คุณไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนขนาดนั้น นกว่าน่าจะมีคนในชีวิตคุณหรือว่าเพื่อนๆในชีวิตคุณที่แบบ อาจจะมี connection ร่วมกันหรืออาจจะรู้จักกันอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้มีแนวโน้มที่น่าจะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ ขอดูรูปแบบความรักครั้งใหม่หน่อยสิบรรยากาศในความรักความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไรบ้างคะ จริงๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ toxic นะ แต่มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ช่วงแรกๆมันอาจจะดูยังไม่ค่อยสม่ำเสมอ สาเหตุที่ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเพราะหนึ่ง ตัวคุณเองอ่ะก็น่าจะยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้บอกแล้วว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ move on จากความรักครั้งเก่า อาจจะยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ ส่วนตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าชอบไหม ถูกใจคุณไหม แล้วก็เข้ามาดีไหม นกว่าเขาเข้ามาดี เข้ามาเพราะเขาชอบ เข้ามาเพราะเขาถูกใจสนใจในตัวคุณ แต่มันก็อาจจะยังมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาดูยังไม่ค่อยแน่ใจกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแบบ 100% ขนาดนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันต้องมีเงื่อนไขในเรื่องของการใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ คุณต้องประคองอ่ะมันถึงจะ work เพราะนกว่าคนคนนี้เขาสามารถให้ความมั่นคงกับคุณได้ แต่ปัญหามันอยู่ที่คุณเลยค่ะ คุณจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ เพราะเอาจริงๆเขาก็มีแนวโน้มที่จะให้ความมั่นคงกับคุณได้นะคะ ขอนกดูหน่อยอุปนิสัยของเขาเนี่ยคนคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนอย่างไร เรามาดูกันซิ โอ้จริงๆแล้วนกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงในระดับหนึ่งนะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตีกรอบกับตัวเองในเรื่องของชีวิตพอสมควร คนคนนี้ฉาบหน้าเขาดูเป็นคนแบบเหมือนจะเป็นคน friendly เหมือนจะเป็นคนเข้ากับคนง่าย เหมือนจะเป็นคนอัธยาศัยดี แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เขาค่อนข้างซ่อนความเศร้าหรือซ่อนความทุกข์ไว้ในใจพอสมควรเลย แล้วที่สำคัญชีวิตเขาน่าจะมีเรื่องของการท่องเที่ยว การเดินทางเป็นชีวิตจิตใจอะนะคะ เขาดูเป็นคนที่ flirt เก่งนะเนี่ย เป็นคนที่ใช้คำพูดหรืออาจจะดู look เขาอะนึกว่า look เขาดูเป็นคนเจ้าชู้อะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ service ชอบบริการ ชอบแบบเข้าหาคน มา ไปลุยกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2 อุ๊ย ขอโทษค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2เอามาใกล้ๆมือหน่อยสิ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2นะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย มันจะสมหวังแล้วหรือยังคะที่จะเข้ามาเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนความรักครั้งใหม่ของคุณที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สมหวังนะคะ เหมือน นกขอดูเพิ่มหน่อย แต่คุณทั้งสองคนเนี่ยน่าจะได้พูดคุยหรือได้สื่อสารกันค่อนข้างสม่ำเสมอในระดับหนึ่ง แต่สาเหตุที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังไม่สมหวังเพราะ 1 มีใครบางคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวหรือยังไม่พร้อมในเรื่องของการ commitment ในความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะเป็นคุณหรือว่าเป็นเขาก็ได้ เพราะว่ามันเป็นไพ่แบบ ไพ่ที่มันมีสองฝั่งนะคะ ทีนี้ประเด็นคือตัวคนคนนี้เขามีแนวโน้มที่อาจจะแบบ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัว ยังไม่พร้อมให้ความสัมพันธ์มันแบบว่าปุ้งปังเปี้ยงปังแต่เขาสม่ำเสมอกับคุณไหมโน้ว่าเขาสม่ำเสมอนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นมันเหมือนกับตัวคนคนนี้เขาดูแบบระมัดระวังตัวมากๆในการเข้าหาคุณ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งใหม่ของคุณในที่นี้การ commitment หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นน่ะมันยังดูแบบ ยังดูไม่ได้สมหวังไปตามที่เราคิดไว้สักเท่าไหร่ ขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในที่นี้คุณได้พบกันได้ยังไงคะ คนนี้เนี่ยนกรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพื่อนเลยค่ะ ที่แนะนำให้คุณทั้งสองคนได้รู้จักกัน น่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้รู้จักกันได้สนใจกันอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักหรือ คุณไปเที่ยวกับเพื่อน แต่เพื่อนนั้นพาคนนี้มาด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้คนคนนี้ ไพ่มันขึ้นว่าเขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณอาจจะยังมีกำแพงในเรื่องของความรัก คุณ happy กับการเงิน happy กับการงาน happy กับชีวิตครอบครัว อยากอยู่คนเดียวมาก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 เลย แต่คนคนนี้เขามีแนวโน้มที่จะเข้ามา แล้วเขาก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกด้วยนะคะ แต่มันเหมือนกับการมาของเขามันยังเป็นแบบ Knight ถือดาบอยู่อะนกรู้สึกว่า อย่างที่บอกมันมาไวไปไวความ คือโอเคเขาชอบรู้สึกดีกับคุณจริง แต่ว่าเขาดูยังแบบยังอยากเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือหรือยังไม่ชัดเจนอยู่นกขอดูหน่อยซิบรรยากาศในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้โห มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบ เหมือนยังไม่ชัดเจนหนึ่งตัวคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดคนนี้ 100% เพราะคุณเหมือนจะมีคำถามตลอดเวลาตกลงชอบไหมเนี่ย <laughs> ตกลงนี่ชอบหรือเปล่านี่คือจีบหรือยัง หรือว่ายังไงตกลงอะไรคือคิดหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้คิดนะมีความสับสนนิดๆแต่โอเคละค่ะ ถ้าคุณมีคำถามใช่เขาชอบคุณเพราะไพ่มันขึ้น2ถ้วยนะคะ แต่ทีนี้ความสัมพันธ์นี้มันไปแบบ The Fool มีใครบางคนที่ยังรักอิสระในชีวิตตัวเองค่อนข้างสูง ตัวคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่รักอิสระ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะตัด หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่รักอิสระ แต่ก็ตัวคุณก็ยังไงก็ยังไม่พร้อมที่จะ ปล่อย connection นี้ไปอยู่ดีนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะเปราะบางแบบหน่วงๆนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณ แต่เขายังไม่พร้อมเลยอะในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น คุณและเขามองว่ามันเป็นโอกาสสำคัญทั้งคุณและเขาที่เข้ามาในชีวิตเลย คือคุณน่าจะตรงกับ type ตรงกับสเปคเขา เขาก็มีบางอย่างที่ตรงกับ type ตรงกับสเปคคุณเหมือนกัน แต่มันเหมือนแบบจุดที่เป็นอยู่ในตอนนี้ มีใครบางคนในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันแฟร์แล้วอะแฟร์ทั้งกับตัวเรา แล้วก็แฟร์ทั้งกับตัวเธออะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อยซิเขาเป็นคนนิสัยอย่างไรคะ คนคนนี้เขาอาจจะค่อนข้าง command นิดนึงนะนกว่าเขาแบบถ้าคุณไม่ชอบคนที่แบบนิสัยเหมือนแบบชอบจุกจิกอะอย่างเช่นชอบติจุกจิกอะเฮ้ยทำไมไม่ทำอันนู้นนะทำไมไม่ทำอันนี้ทำไมไม่ทำอันนั้นคุณอาจจะไม่ชอบคนนี้นะเพราะนกรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่นิสัยค่อนข้าง command นิดนึงอาจจะค่อนข้างแบบมีความ มีกฎมีอะไรบางอย่างหรือเป็นคนค่อนข้างจับผิดจุกจิกนิดนึงอะนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ชอบดูแลนะหมายถึงว่าชอบปกป้องดูแลอะไรที่ไม่ยุติธรรมอะไรที่ไม่แฟร์หรืออะไรที่เขารู้สึกว่าแบบ ไม่ถูกต้องอะตัวเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาชอบฟังความลับนะคะ นกว่าเขาน่าจะกุมความลับของใครหลายๆคนหรือเป็นคนที่แบบเพื่อนฝูงในชีวิตมักจะมาบอกความลับให้ฟังอะหรือมักจะไปรู้ความลับของคนในชีวิตคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เวลาเขาชอบใครสักคนหนึ่งเขาไม่เก่งในเรื่องของการแสดงออกไม่เก่งในเรื่องของการพูดมาตรงๆไม่เก่งในเรื่องอะไรแบบนั้นน่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เวลาชอบใครให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ มีความ เจ้าพ่อเจ้าแม่คำคมเหมือนกันนะคะเนี่ยแบบเหมือนชอบอาจจะชอบโพสอะไรที่เป็นคำคมหรือชอบคิดอะไรที่เป็นคำคมหรือชอบอ่านอะไรที่เป็นคำคมก็ได้เหมือนกัน ไปลุยกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่3ค่ะ แง่ขอดูหน่อยสิ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่3นะคะความรักครั้งใหม่ของคุณนี้นะคะมันจะสมหวังแล้วหรือยังคะ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น เรามาคุยกันสิ ถามว่ามันจะสมหวังไหมคุณต้องคุยกับตัวเองก่อนนะคือนกรู้สึกว่าความรักครั้งใหม่ของคุณมันจะเข้ามาได้ยังไงล่ะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังมีกำแพงในเรื่องของความรักแบบนี้ขอดูหน่อยความรักครั้งใหม่ของคุณมันจะสมหวังหรือยังจริงๆมันมีเกณฑ์สมหวังสูงมากเลยค่ะมันมีเกณฑ์สมหวังสูงมากเพราะไพ่มันขึ้นไพ่พระขึ้นนะคะไพ่พระมันเป็นเรื่องของการคอมมิตเมนต์แหละ มันเป็นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นแต่ทีนี้สามเหรียญ reverse นกรู้สึกว่า คนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะเขาไม่กล้าแม้แต่จะแบบคือนกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในระดับหนึ่งหรืออาจจะมีคนชอบอาจจะมีคนสนใจในตัวคุณแต่ คุณเนี่ยไพ่มันขึ้นสี่เหรียญทุกคนสี่เหรียญเป็นไพ่ของการบล็อกการปิดกั้นการมีกำแพงในเรื่องของความรักนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นขอเราดูหน่อยซิ โอเคค่ะดูเหมือนคุณเนี่ยนะคะมีแนวโน้มที่อาจจะดึงดูดคนที่อยู่ในชีวิตอยู่แล้วทั้งคนคือมันมีแต่คนเก่าๆอะที่นกว่าเขาอาจจะชอบหรือว่าอาจจะสนใจหรืออาจจะถูกใจในตัวคุณคนเก่าๆในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่านะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าอาจจะเป็นคนที่เป็นรุ่นพี่ที่เคยเห็นหน้ากันในชีวิตนานแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นคนที่แบบ เขาเคยเห็นหน้าคุณมานานแล้วหรือเขาอาจจะส่องอาจจะจับตาดูคุณมานานแล้วเป็น friend of friend ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นเพื่อนกันในเฟซด้วยนะอะไรประมาณนี้มันเป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วแต่เขาไม่กล้าที่จะเข้ามา ขอดูหน่อยซิ ขอดูหน่อยนะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยนะคะ จะได้เจอกันได้ยังไงขอดูเพิ่มเติมหน่อย เนี่ยมันเป็นคนที่อยู่ในชีวิตกันอยู่แล้วค่ะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเคย take action เข้ามาหาคุณแล้วนะ แล้วกลายเป็นว่าอาจจะถูกคุณแบบ ignore หรือเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขาเท่าที่ควร ไม่ได้โฟกัสเท่าที่ควร คุณจะสงสัยแบบบางคนอยู่ดีๆ ก็แบบมาส่องบางที บางคนก็อยู่ดีๆ reply story มา ซึ่งตัวคุณก็แบบตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรประมาณนี้ คุณน่าจะสงสัยเฮ้ยเขาชอบหรือเปล่า ถูกใจคุณหรือเปล่า แต่นกว่าตัวเขาอะดูอยากคุย อยากสื่อสาร อยากพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่คุณเลยว่าคุณเนี่ยนะคะจะเปิดโอกาสให้พวกเขาเนี่ยใช้คำว่าพวกเขานะคะเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่อาจจะมากกว่า1คนนะวนเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่าเพราะนกว่าจริงๆคุณค่อนข้างดึงดูดคนที่แบบเหมือนเขาอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาหรือว่าอยู่ในชีวิตของคุณมาสักระยะแล้วอะ จะต้องเปลี่ยนรูปแบบคำถามหน่อยไหมเนี่ยขอดูหน่อยสิคะว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ เขา จะใส่ความพยายามไหม คือเขาอะอยู่ในขั้นตอนของการวางแผน ตัวเขาอะค่อนข้าง toxic เวลาที่เขาคิดถึงคุณ toxic แบบไหนหนึ่งมันมีแรงดึงดูดค่ะเขาน่าจะคิดถึงคุณมากคุณอยู่ในน่าจะอยู่ในหัวเขาน่าจะนกว่าน่าจะเป็นกองนี้น่าจะมีคนที่แอบชอบหรือแอบสนใจในตัวคุณแต่ทีนี้ประเด็นคือมันทำได้แค่วางแผนว่าจะทำแบบนั้นวางแผนว่าจะทำแบบนี้วางแผนว่าจะทำแบบนู้นแต่ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะทำอะไรเลยเพราะมันเป็นไพ่ของ The Emperor นะคะ The Emperor เป็นคนที่อาจจะคิดอะไรนานหรือใช้เวลาในการวางแผนค่อนข้างนานนิดนึง แต่ทีเนี้ยประเด็นคือคนคนนี้ค่ะเขามีแนวโน้มที่อาจจะพึ่งพาเพื่อนฝูงหรือพึ่งพาคนในชีวิตเพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ไพ่มันขึ้นแบบนี้นะ บรรยากาศความรักของคุณจะเป็นยังไงคะในอนาคตกับคนที่จะเข้ามา มันจะไม่ได้เริ่มจากในเรื่องของความแบบ คือนกว่าตัวคุณจะดูระมัดระวังตัว ในการที่เขาจะเข้าหาคุณหรือในการที่เขาจะสื่อสารกับคุณเนี่ยนะคะ ทีนี้ประเด็นคือคุณจะต้องไปเช็คเลยนะสำคัญมากๆนะคะคนที่เขามาชอบคุณเขามีแฟนแล้วหรือยังหรือมีคนที่จริงจังแล้วหรือยังสำคัญมากๆแต่นกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันมันมีเกณฑ์ที่น่าจะมีคือนกอะไม่ได้เห็นไพ่ของการแชทมากนะแต่เห็นไพ่ของการเดินทางมาเจอกันค่อนข้างเยอะอาจจะมีเหตุให้ได้เจอค่ะอาจจะมีเหตุให้ได้พูดคุยอาจจะมีมันเป็นเรื่องของกลุ่มคนน่ะ กลุ่มคนหรือบรรยากาศที่แบบอาจจะเจอกันบ่อยๆจนทำให้คุณทั้งสองคนได้พัฒนาความรู้สึกกันขอดูคนเด่นๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณว่าลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงคะ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักธรรมชาตินะคะ จะเป็นคนที่แบบ รักธรรมชาติอะรักเด็กรักสัตว์รักชีวิตที่แบบว่าเรียบง่ายอะเขาไม่ได้ชอบอะไรที่วุ่นวายไม่ได้ชอบอะไรที่จอแจนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างรักธรรมชาติเป็นชีวิตจิตใจ คนคนนี้เขาเป็นคนที่โหยหาการประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยอ่ะก็น่าจะเป็น workaholic ในระดับหนึ่งจริงจังในเรื่องของการงานการเงินในชีวิตในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ยเจ้าพ่อเจ้าแม่คำคมเหมือนกันนะอาจจะชอบอ่านคำคมอาจจะชอบอ่านอะไรที่มันเป็นแบบโอ้โหคำพูดปลุกใจนะคะอะไรแนวๆนี้หรือชอบเขียนก็ได้เหมือนกัน เขาน่าจะทำธุรกิจส่วนตัวนะหรือค่อนข้างที่จะหน้าที่การงานเขาค่อนข้างที่จะต้องดูแลคนเยอะๆหรือมีเรื่องของความที่แบบ ต้องอยู่กับคนเยอะๆคนกลุ่มมากอะนกว่าเขาเป็นคนค่อนข้าง service เหมือนกันนะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นนักบริการเหมือนกันนะคะชอบช่วยเหลือชอบดูแลคนอื่นชอบ service คนนี้น่ารักนะนกว่าเขาเป็นคนที่ไพ่ขึ้นไพ่ God ขอนกดูไพ่ God หน่อยสิคะ คนคนนี้นกว่าเขาเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจดีคือถ้าสมมุติว่าเขาอะชอบใครสักคนหนึ่งหรือสนใจใครสักคนหนึ่งอะเขาอาจจะไม่กล้าที่แบบว่าจะเข้าหาโดยตรงคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีปมด้านความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยนะคะ เป็นคนขี้เขินขี้อายด้วยนะเนี่ยเหมือนแบบว่าลึกๆแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เขินขี้อายในระดับหนึ่งในเรื่องของความรักนะ ไปลุยกันต่อค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะมันจะประสบความสำเร็จแล้วหรือยังมันจะสมหวังแล้วไหมขอดูหน่อยซิ Weddings โอ้ มันมีแนวโน้มนะคะที่จะสมหวังแต่ทีนี้ประเด็นมันก็คือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่อาจจะกินเวลานานนิดหนึ่งบางคนแบบไม่ได้คบกันถึงขนาดแบบโอ้โหรู้จักกัน3เดือนแล้วคบกันเลยอะไรประมาณนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ใช้เวลาในการศึกษากันค่อนข้างนานแล้วที่สำคัญความสัมพันธ์ของคุณนะมันจะ ช่วงเวลาในการศึกษานอกจากมันจะนานแล้วมันยังมีการทำหลายๆอย่างที่เหมือนแฟนแต่อาจจะยังไม่ได้มี status ที่แบบว่าชัดเจนว่าเฮ้ยนี่นะคือแฟนอะไรประมาณนี้แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะคนคนนี้ ขอนกดูหน่อย นกว่าคุณน่าจะได้เจอใครบางคนที่ตรงกับ type ตรงกับสเปคคุณในระดับหนึ่งหรือมันเป็น love at first sight พอเจอปุ๊บชอบเจอปุ๊บปิ๊งเจอปุ๊บใช่ มันมีแบบแรงดึงดูดพอเราเจอมันมีอะค่ะเวลาที่เราเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โห spark เลยอะไรประมาณเนี้ยมีซึ่งคุณจะเป็นแบบเนี้ยกับคนคนเนี้ยนะคะ ขอนกดูหน่อยคุณจะเจอเขาได้อย่างไรคะ คุณจะเจอเขาได้ยังไง โอ้ Four of Wands นกว่าคุณน่าจะเจอเขาในงานสังคมนะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ที่แบบคนเยอะๆอ่ะ มันเป็นการไปในสถานที่ที่มันมีผู้คนหรือว่ามีคนค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะไปจากการไปปาร์ตี้ จากการไปกิจกรรมบ้านเพื่อน หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ มันเป็นไพ่ของพื้นที่ที่แบบคนเยอะๆ ซึ่งน่าจะได้เจอเขาช่วงเวลาเย็นด้วย อาจจะใช่ช่วงแบบ6โมงขึ้นไปแล้ว6โมงเย็นขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเจอในงานปาร์ตี้ อาจจะเจอในแบบว่าช่วงเวลานั้น ซึ่งคนคนนี้นกว่าพอคุณเห็นปุ๊บว่าคุณจะรับรู้ได้ว่าโอ้นกว่าเขาน่าจะค่อนข้างเป็นคนมีฐานะในระดับหนึ่งนะคะ ให้มันขึ้น ดูเป็นคนหน้าตาเขาและบุคลิกเขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างดูมีฐานะดูภูมิฐาน ใช้คำนี้ดีกว่า บรรยากาศในความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คือนกว่าตัวคุณน่ะจะรู้สึกแบบโอ้โหชอบคนเนี้ยถูกใจคนเนี้ยมันจะมีการพยายามค่ะทั้งคุณและเขาเลยดูแบบมีการพยายามในการอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันทีนี้คุณและเขาเนี่ยนะคะอาจจะมีแนวโน้มที่ตัวคุณเองก็อาจจะมีช้อยมีตัวเลือกอื่นเขาเองก็มีช้อยมีตัวเลือกอื่นเหมือนกันแต่มันเหมือนกับคุณทั้งคู่อ่ะจะแบบช่วงแรกๆอาจจะคุยกันโดยการเปิดช้อยเปิดตัวเลือกไปก่อนแต่พอคุยกันไปสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบเราอยากจะคุยกับเขามากที่สุดอะหรือเราอยากจะสื่อสารกับเขามากที่สุดความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันมีแนวโน้มที่มันจะอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปสักระยะหนึ่งเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับ คุณและเขาอาจจะยังมีใครที่ยังรักอิสระในชีวิตตัวเองอยู่ค่อนข้างสูงมากๆแต่ความสัมพันธ์ของคุณถ้ารอเวลาในการพัฒนาได้อะมันมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเพราะว่ามันเหมือนมันอาจจะต้องให้เวลาในการพิสูจน์ว่าโอเคคุณเลือกกันและกัน นะคะ ขอนกดูเพิ่มเติมหน่อย ใช่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนช่วงแรกๆการเจอกันอ่ะคุณจะรู้สึกแบบ โอ้โหเจอปุ๊บปิ๊งเลยเจอปุ๊บชอบเลยนะคะตัวเขาเองก็ค่อนข้างชอบค่อนข้างสนใจค่อนข้างถูกใจในตัวคุณแต่นี้ความสัมพันธ์ของคุณสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ1เรื่องของบุคคล 2-3 คนเนี่ยแหละบอกแล้วคุณก็เปิดช้อยเขาก็เปิดช้อยเหมือนกัน2ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะการให้และได้รับในความสัมพันธ์มันมีบ้างที่ยังไม่เท่าเทียมกัน3ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมีการที่อาจจะอยู่ในสภาวะที่เฮ้ยอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดใช่ที่สุดตอบโจทย์ที่สุดคนที่คลิกที่สุดนะคะแต่สุดท้ายเห็นไหมไพ่มันขึ้น The Emperor นั่นหมายถึงว่ามันไปสู่การ commitment หรือไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์อีกขั้นได้เลยนะ ขอนกดูหน่อยนะคะเขาคนนี้เป็นคนแบบนิสัยยังไง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ กำลังเหมือนชอบทดลองอะไรใหม่ๆชอบทดลองอะไรใหม่ๆชอบดูอะไรใหม่ๆเป็นคนที่ค่อนข้างค้นหา สิ่งเติมเต็มให้กับชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไม่หยุดอะในเรื่องของชีวิต รูปร่างดีนะคะ น่าจะค่อนข้างที่จะออกกำลังกายบ่อย หรือค่อนข้างที่จะดูแลในเรื่องของรูปร่าง ดูแลในเรื่องของอาหารการกิน ดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ เป็นคนดูแลตัวเองอะใช้คำนี้ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยนะคะไพ่มันขึ้นว่าเขาค่อนข้างเซนส์และสัญชาตญาณแม่นยำมากๆเลยอะมันเหมือนเซนส์หรือว่าสัญชาตญาณเขาในชีวิตค่อนข้างแบบตรงเป๊ะตรงเป๊ะ เป็นคนที่น่าจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อย หรือชอบการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจนะคะ เขาน่าจะค่อนข้าง อาจจะพูดถึงแม่บ่อย หรือความสัมพันธ์ของเขาน่าจะเกี่ยวเนื่องกับคุณแม่ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือคนที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญน่าจะเป็นคุณแม่นะคะ เขาค่อนข้างผูกพันกับคุณแม่ ไปกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 5 กันแล้วกองสุดท้ายแล้วจ้า นิดนึง เรามาดูกันสิ ความรักของคุณเนี่ยนะคะ จะสมหวังแล้วหรือยังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย นกว่าคุณจะได้รับความแฟร์ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นกว่ามันมีโอกาสที่น่าจะมีเรื่องของการสมหวังในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเยอะ มากมาก คนคนนี้ที่จะเข้ามาในอนาคตจะทำให้คุณ move on กับชีวิตตัวเองได้ บางคนน่ะถ้าเขาไม่เพิ่งเลิกลาในเรื่องของความรักมา ก็น่าจะเป็นตัวคุณเนี่ยแหละที่เพิ่งเลิกลาในเรื่องของความรัก ทีเนี้ยคนคนนี้เขาจะทำให้คุณ move on จากความรักที่มันยังติดอยู่ในความรู้สึกคุณ อะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความแฟร์ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คนคนนี้เขาจะให้ความมั่นคงกับคุณได้ค่ะ เขามาพร้อมการ commitment เขามาพร้อมการเนี่ยโอ้โหไพ่พระขึ้น เขามาพร้อมการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น เขามาพร้อมการแบบอยากจะยกระดับความสัมพันธ์ไปกับคุณ ขอดูหน่อยคนคนนี้คุณได้เจอเขาได้ยังไงคะ คุณสมหวังนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ นกว่าคุณน่าจะได้เจอเขาจาก มันเป็นเรื่องของ beginning ใหม่อะเขาอาจจะเข้ามาในเรื่องของการงานใหม่ๆนะคะ ที่เรียนใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ในชีวิตของคุณ มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตคุณ beginning ใหม่ในชีวิตคุณที่ทำให้คุณได้เจอเขา บางคนอาจจะเพิ่งเปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าเขาอาจจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยมาทานร้านกาแฟเราบ่อยจังเลย ร้านกาแฟเราเพิ่งเปิดเลยนะ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ เป็น คนที่แบบ มาจากการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณเนี่ย ทีนี้คนคนนกรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเพื่อนฝูงเดียวกับคุณ หรือว่าแบบไม่ได้มีกลุ่มก้อนคนในชีวิตที่รู้จักกับคนในชีวิตคุณสักเท่าไหร่ เขาจะมาจาก beginning ใหม่ มาจากการเริ่มต้นใหม่ๆของคุณนะคะ ขอนกดูหน่อยว่าบรรยากาศความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ตัวคุณในตอนแรกๆอ่ะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบชอบหรือว่าไม่ได้รู้สึกสนใจเขา 100% ตัวคุณยังเป็น8ดาบอยู่เลยอาจจะยังหลอนกับรักเก่าอาจจะยังโฟกัสกับความสัมพันธ์ที่มันแบบยังคิดถึงยังไม่พร้อมที่จะ move on อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนรอบตัวหรือคนในชีวิตคุณมันดีมากๆเลยนะคือเพื่อนดีสังคมดีคนในชีวิตดีมากๆเขาพร้อม support พร้อมดูแลคุณ ตัวคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นกรู้สึกว่าคุณก็เหมือนแบบอยู่ในช่วงเวลาที่ก็มีคนเข้าหาพอสมควรนะคะ ทีนี้มันเหมือนกับคนคนนี้ไพ่มันขึ้นว่าเขา น่าจะเข้ามาในช่วงเวลาที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้เรียกว่าโฟกัสในเรื่องของความรักไป 100% ขนาดนั้นแต่มี choice มี option แต่คนที่คุณโฟกัสจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันกลับมาไม่ได้แล้วค่ะมันจะเป็นคนเก่าเป็นคนในอดีตเป็นคนที่แบบความสัมพันธ์นั้นมันแบบมันจบไปแล้วอะแต่คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามา ทีนี้นกขอดูหน่อยซิว่าบรรยากาศในความรักของคุณเป็นยังไงเพิ่มค่ะทีนี้การเข้ามาของเขาเนี่ยค่ะนกว่าเขาอะค่อนข้างส่งผลต่อความรู้สึกของคุณตอนแรกคุณจะยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันจะ work ไหมมันจะโอเคไหมคือปกติคุณก็เป็นแบบนี้กับทุกคนอยู่แล้วอะค่ะคนคนนี้ช่วงแรกๆเขาดูจะมาไวไปไวในชีวิตคุณแต่ว่าเขาจะไม่หยุดยั้งในการใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้ตอนแรกๆอย่างที่นกบอกคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับเขาเท่าไหร่เพราะยังอินกับความรักครั้งเก่าอยู่แต่กลายเป็นว่าคนคนนี้มันเหมือนกับเขาค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณ เหมือนเขาเข้ามาแบบค่อยๆเปิดใจคุณในระดับหนึ่งคำพูดบางอย่างของเขามันทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่จิตใจดีจังแล้วคุณอยากจะลองที่จะเปิดใจให้กับคนคนนี้นะคะขอนกดูหน่อยซิ เขาเป็นคนนิสัยยังไงคะ เขาเป็นคนที่ น่าจะมีความเป็นเด็กในตัวเองเหมือนกันนะอาจจะค่อนข้างเป็นคนขี้เล่นนะคะชอบค่อนข้างที่จะมีความเป็นเด็กในตัวเองเป็นคนธรรมชาติมากเลยอะแบบว่าไม่มีจริตอะนะคะเขาเป็นคนที่สู้เพื่อจุดยืนของตัวเองคือถ้าเขาชอบอะไรหรือมี passion อะไรเขาน่าจะไปกับมันแบบเต็มที่ในระดับหนึ่งคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ เขาเป็นคนฉลาดนะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ค่อนข้างเก่ง แล้วเขาก็น่าจะทำงานหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกวิชาชีพเฉพาะทางพวกหมอวิศวกรครูทนายความสถาปนิกหรืออาจจะต้องดิวต้องติดต่อกับคนเหล่านี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนแบบเอาจริงถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นเด็กอะแต่นกว่าเขาชอบสอนนะ ชอบสอนแบบว่าชอบให้ความรู้ชอบแบบแนะนำชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสอนในที่นี้นกชอบไพ่ใบนี้คือเขาสอนแบบไม่ได้บังคับอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบค่อยๆแบบงั้นไม่ลองทำอย่างนั้นไหมใช้คำว่าให้คำแนะนำดีกว่า เขาเป็นคนช่างสังเกตมากเลยค่ะเล็กๆน้อยๆ detail เล็กๆน้อยๆนี่คือจับจ้องจับตาดูหมด โอเคค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ของเราในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Pick a Card รอบหน้า วันนี้เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ